เป็นอสมด้วยมาเป็นผู้นำชุมชน ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินขันโตก ที่ถนนคนเดินกลางเมืองน่านกัน ไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
แรงนี้แดดออก บ่หันอุ้ยคำ เคยมาประจำอุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งย่อทรง ฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรมบอกอุ้ยคำใจดี อุ้ยคำ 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 ขอบพระคุณครับบทเพลงที่มีชื่อว่าอุ้ยคำนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เลือกมาฝากกันในช่วงนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวฟังในสไตล์คำเมืองกันอีกสักเพลงก็แล้วกันนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า พี่สาวครับนะฮะอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เลือกมาฝากกันด้วยนะครับ สำหรับ แขกที่ผู้มีเกียรติท่านใดที่ชื่นชอบในผลงานทางด้านศิลปะนะฮะวันนี้เรามีน้องโฟกนะครับเป็น ลาสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้มองว่าเป็นแฟนพี่ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย ไม่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ไม่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ไม่อยากเป็นน้องชายละลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน
เป็นอสมด้วยมาเป็นผู้นำชุมชน ค่ะ คุณตุ๋ยนันตา ประธานกพสมบ้านพญาภูคุณแม่เพียรศรีเลข7นำหน้าแล้วก็ยังมาฟ้อนมอบความสุขนะคะ นักเรียนผู้สูงอายุโรงเรียนภูมินทร์ม ผู้นำชุมชนประธานชุมชนพญาภูคุณประนมกับกันอันนี้ก็คดีข้าราชการนะคะ รับใช้สังคมทั้งเป็นอสมและเป็นประธานชุมชนพญาภูวัดหลวงกลางเวียงค่ะ ในวันที่3 ธันวานี่ก็จะงานหนักอีกแล้ว เพราะว่าจะมี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจากปากเกร็ดนนทบุรีมาบริการพระสงฆ์ทั้งจังหวัดน่านที่วัดพญาภูนะคะ ค่ะอสมพรพันธ์อดีตประธานกพสม ภูมินทรี แล้วก็คุณประนมเหลือน้อย ซึ่งเป็นอสมชุมชนพญาภูแล้วก็คุณชิชนกอนุพุทธอันนี้ชุมชนสายเหนือนะคะบ้านเมืองเลน ด้วยจิตอาสาทั้งนั้นนะคะพวกเราทำงานกันเราก็จะนำรายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ร่วมสมทบในครั้งนี้ มอบให้กับ กองสวัสดิการเทศบาลเมืองน่านค่ะ ขอขอบคุณที่ท่านมาถ่ายทำ ผู้สูงอายุฟ้อนรำนะคะ ก็มีผู้สูงอายุจากจังหวัดบุรีรัมย์ผู้สูงอายุจากเพชรบุรีมาช่วย